สวัสดีครับพบกับ O JO ชาแนลกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมเรียกว่าไม่ได้มาทำเมนูอะไรนะครับผมแต่ว่าเราได้สั่งพิซซ่ามาทาน ลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าวันนี้O JO จะสั่งหน้าอะไรนะครับผม ที่สำคัญนี่ครับผมนี่นะเป็นแมสหน้ากากนะครับป้องกันโควิดเนาะอันนี้เราก็จะ เอาไปให้พี่พนักงานส่งพิซซ่าด้วยนะครับผมซึ่งเรียกว่า เป็นน้ำใจต่อกันเนาะ ไม่ได้เป็นรางวัลอะไรหรอกแต่ว่าเป็นน้ำใจกัน ใครช่วยใครก็ช่วยได้ก็ช่วยครับผมซึ่งผมก็มีค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่งได้มาเนาะเราก็จะเอาไปให้พี่เขาด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับ โทรศัพท์มาแล้วนะทุกคน พี่เขามาอยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวเราไปรับของเลยนะครับทุกคนไปเลยครับผม
เรากำลังไปรับพิซซ่านะครับผม นี่เลยเรามอบเป็นน้ำใจต่อกันนะครับ มอบให้พี่เขา
นี่นะครับทุกคนเราได้มาแล้วพิซซ่าของเราเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า เราสั่งอะไรมามั่งนะครับวันนี้O JO สั่งอะไรมามั่ง นี่นะครับผมนี่ทุกคน ก็จะเป็น นี่ครับผมเนี่ยก็จะเป็น เบสติ๊กนะทุกคนเนี่ยกับซอส เรียกว่า3เลยนะทุกคน ครับ อันนี้โอ้ได้มา4เลยทุกคน ใจดีมากเลย สั่ง3แต่ได้แถมมา4นะ นี่จะเป็นซอสของเขานะ เรียกว่า นี่ครับผมอันนี้เป็นถาดแรกนะทุกคน ถาดแรก อันนี้จะเป็นถาดที่2นะครับผม นี่ เรียกว่า2ถาด2หน้านะครับผม ซึ่งอันนี้จะเป็น หน้าหมูรวมฮิตนะครับผมแล้วก็นี่จะเป็นหน้าดับเบิลเปอโรนี่นะครับผมเรียกว่า น่าทานทั้งสองหน้าเลยนะเป็นหน้าใหม่ทุกคน ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับผม คนอย่ารอช้าเลยครับผมเดี๋ยวเรามาทานกันเลยดีกว่า ทุกคนอย่ารอช้าเลยดีกว่าครับมารับประทานกันเลยดีกว่านะ เรามาทานพิซซ่าสองถาดกับ เบสติ๊กกันเลยดีกว่าตอนนี้O JO ทนไม่ไหวแล้วทุกคน ขอตัวทานก่อนเลยนะครับผม นี่เลยครับ ยืดเลยนะ นี่ครับผม ยืดเลยนะ อาจจะ เลอะเทอะสักหน่อยนะครับผม กับเครื่องปรุงมันนะ แต่ว่าถ้าทานแบบนี้นะครับเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยครับทุกคนเนี่ย นี่นะครับผม นี่ครับ นี่ครับเบรคสติ๊กนะทุกคน ทานคู่กับซอสค็อกเทลนะครับผม ครับผม นี่ครับผม ทานด้วยกันนะครับผม ผมจบไปแล้วนะครับหวังว่าคนคงจะชอบนะวันนี้มารีวิวการทานพิซซ่าแล้วก็เบรคสติ๊กนะครับเรียกว่าทานพิซซ่า2ถาดนะ เรียกว่าO JO จัดหมดแน่นอนครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ที่สำคัญนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนี่ครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้O JO ชาแนลนะครับผม จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้มารีวิวการซื้อพิซซ่าแล้วก็ แสดงน้ำใจต่อพี่พนักงาน ส่งพิซซ่าเนาะแล้วที่สำคัญก็มารีวิวทานพิซซ่า2ถาดนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวO JO จะทานต่อนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย ขอทานให้หมดก่อนนะครับผมไปละบ๊ายบายไปของจริงครับ